สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกและท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปตอนนี้ SATEL Channel เป็น อี พี สามร้อยหกสิบสอง คลิปตอนนี้จะมาแนะนำการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นให้กับกล่อง IPM ทุกรุ่นเลยครับ ซึ่งอนาคตการ โอ ที เอ ในระบบ C-Band ก็จะไม่มีแล้วนะครับ ก็จะต้องทำการแก้ไขปัญหานะครับ และก็จะแนะนำการ Manual โอ ที เอ การตรวจเช็คเวอร์ชันนะครับ และก็จะแนะนำการปิดระบบ Auto Setting นะครับ เพื่อให้กล่องบูตเร็วขึ้นกว่าเดิมครับ ขั้นตอนจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวตามมาดูเลยครับ ก่อนอื่นจะแนะนำการ Manual โอ ที เอ นะครับ ก็มาดูที่ตัวหน้าจอเลยนะครับ อันนี้ผมต่ออยู่กับจานระบบ เค ยู Band นะครับ จานทึบเล็กครับ ขั้นตอนแรกมาดูการตรวจเช็คเวอร์ชันกันก่อนนะครับ ก็กดโอเคปุ่มกลางครับ กดเข้าไป จะเห็นว่าด้านบนขวานะครับ เป็นเวอร์ชันหกสี่เจ็ด อยู่นะครับ หลังจากที่เรา โอ ที เอ เสร็จก็จะมาตรวจสอบเวอร์ชันกันนะครับ ว่าจะได้เป็นเวอร์ชันปัจจุบันอะไรครับ อันนี้ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่ามากๆ บางช่องอาจจะรับชมไม่ได้นะครับ ก็จุดสังเกตก็ให้มาดูที่เวอร์ชัน ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ให้ตรวจสอบคุณภาพสัญญาณนะครับ คุณภาพสัญญาณก็สามารถตรวจสอบได้ครับ โดยกดปุ่ม Info ปุ่มสีเหลืองนะครับ กดปุ่ม Info เข้าไปเพื่อตรวจสอบนะครับ ให้ดูตัว Q นะครับ ตัว Q ต้องได้มากกว่า เจ็ดสิบห้า ขึ้นไปนะครับ อันนี้ของผมได้ แปดสิบสี่ ก็ถือว่าโอเคอยู่สำหรับความถี่ช่องการศึกษานะครับ ตรวจสอบ สอง อย่างนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาเริ่มทำการ โอ ที เอ กันเลย วิธี Manual โอ ที เอ ครับ ก็ให้กดปุ่มนี้เข้าไปเลยนะครับ กดปุ่มนี่นะครับ ปุ่ม โอ ที เอ ตรงนี้ข้างปุ่มเหลืองนี่ครับ ก็กดค้างปุ่ม โอ ที เอ นะครับ อันนี้เป็นปุ่มลัดนะครับ กดค้างเข้าไปครับ นี่ก็จะเขียนว่าต้องการอัปเกรดซอฟต์แวร์ล่าสุดหรือเปล่านะครับ เราก็เลื่อนมาทางซ้ายนะครับ เอาแถบมาตรงคำว่าใช่ครับ แล้วก็กดโอเคเข้าไปครับ การ Manual โอ ที เอ จะ โอ ที เอ ได้เฉพาะ เค ยู Band นะครับ C Band ไม่สามารถ โอ ที เอ ได้แล้วนะครับ แล้วก็เลื่อนลงครับ ความถี่ให้ถูกต้องตามนี้นะครับ หนึ่งสองหกแปดเจ็ด ขั้วเวอร์ครับ Simulate สามหมื่น ครับ มาตรงหมายเลขเก้านะครับ เริ่มค้นหา โอ ที เอ ครับ เราก็กดโอเคเข้าไปเลย กดกล่องจะแจ้งว่ามีซอฟต์แวร์ตัวใหม่ เราก็ตอบตกลงไปเลยนะครับ ตรงคำว่าใช่นะครับ กดตกลง กล่องก็จะทำการ โอ ที เอ จนครบ เอ บี ซี นะครับ ให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะบูตขึ้นมาใหม่นะครับ มาดูเวอร์ชันหลังจากที่เราอัปเกรดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดโอเคเข้าไปครับ ก็จะได้เป็นเวอร์ชันหกสี่เก้า แล้วนะครับ วันที่บันทึกรายการก็เป็นวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ได้เป็นเวอร์ชันหกสี่เก้า นะครับ กล่อง เพื่อนๆ ถ้าหากเป็นเวอร์ชันต่ำกว่านี้ก็อาจจะ รับชมได้ไม่ครบทุกช่องนะครับ มาดูการแก้ไขปัญหานะครับสำหรับท่านที่ไม่มีจาน เค ยู Band นะครับ คือใช้กล่อง IPM กับจานระบบ C-Band ครับ ในอนาคตถ้าหากไม่มี โอ ที เอ ก็จะอาจจะทำให้ช่องบางช่องไม่สามารถรับชมได้นะครับ แนวทางแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับ ก็คือต้องนำกล่องนี้ไปอัปเกรดกับจานระบบ เค ยู Band ก่อนนะครับ ให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อย นำกลับมาใส่กับจานระบบ C-Band เหมือนเดิมนะครับ หรือว่า สามารถที่จะอัปเกรดนะครับ ผ่านแฟลชไดรฟ์นะครับ เอาไปกับตัวเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดครับ อันนี้ต้องติดต่อช่างที่เราซื้อมานะครับ ทำเองอาจจะยุ่งยากนิดหนึ่งนะครับ แถมท้ายนิดหนึ่งครับ การปิดระบบ Auto Setting นะครับ เนื่องจากว่า เวลาบูตกล่องขึ้นมาจะเสียเวลามากนะครับ เราก็สามารถที่จะทำการปิด ระบบ Auto Setting ได้นะครับ ขั้นตอนการปิดระบบ Auto Setting ครับ กดปุ่ม Info แล้วก็ แปดสามสามสาม นะครับ แปด สามสามสาม กดไวๆนะครับ แล้วก็ตอบ ตรงคำว่า off นะครับ เลื่อนมาตรงคำว่า off นะครับ กดโอเคเข้าไปนะครับ ก็แค่นี้นะครับ ก็จะเป็นการปิดระบบ Auto Setting นะครับ กล่องก็จะบูตไวขึ้นนะครับ แต่ว่าเราต้องทำการ setup ค่า lnb ให้ถูกต้องนะครับ กล่องก็จะ เปิดได้ไวขึ้นกว่าเดิมครับผม สำหรับคลิปแนะนำการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นสำหรับวันนี้ก็ได้จบแล้วนะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ใช้กล่องดาวเทียม IPM ทุกรุ่นนะครับ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องแล้วก็กดรูปกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
Yeah, yeah.